ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง มันกำลังบานเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ เอ้า หั่นน่ะ เบิ่งแหน่ หั่นน่ะ บานนี่ละเด้อ พันธุ์พิสักกะเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ หั่นน่ะ รู้แต่ว่าเป็นกล้วยไม้ป่า สายน้ำผึ้ง บ่ อันนี้น้ำหยัง <laughs> เออ เอื้องผึ้งเนาะ อันนี้เนาะ ฮะ สายน้ำผึ้ง อันนี้นะครับ คำสีแดงๆ ในคำกิ่วใช่ไหม ชมพูนี่นะ มา
น่ะ สายน้ำผึ้งนะม่อม อันนะ ดอกเล็ก
อันนี้นะ โนมิเละอีกพันธุ์หนึ่งเด้อ นี่นะ กำลังบาน
โนบิเล่แดง โนบิเล่เขียว ขาวเขียว
อันนี้โนบิเล่ชมพูเนาะ
ชมพู
อันนี้สี อันนี้มีอย่างอันนี้นะ
โนบิเล่เหมือนกัน
อันนี้ก็โนบิเล่สีชมพูเข้ม
ยังมีโนบิเล่ สีเหลืองยังไม่บาน เออ
โนบิเล่ทั้งหมด เบิ่งนะ เอื้อ อย่างก็อันนั้นนะ สายน้ำผึ้ง อัน โอ้ สุดยอดเลย คักกะเด สายน้ำผึ้ง อันนี้พันธุ์นี่มัจฉา กำลังสิบาน
เออ ใครไม่ได้กลับ
ถ้าบานนะเต็มกระยะอยู่เลยนี่ มัจฉา อันนี้นะ
เออ มันบ่เป็นหยัง ถ้าจะเป็น
เบิ่งเด้อหั่นนะ อ๋อ คักกะเด เจ้าพระอยู่หั่นนะ
พอไม่ใช่เองไปนะ ไม่ได้แม่กับพักไปเลย
มัจฉา
มันบ่กินยุงนะ บ่เป็นหยัง
อันนี้อะมัจฉาชมพูนี่นะ มันกำลังสิบาน
ขาว
มา อันนี้มีหยังก็หมอยนี่นะ อันนี้
ตอติเล
ตอติเลอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้มาเบิ่งอันนี้ อันนี้ สายน้ำผึ้ง อันนี้นะ
สายน้ำผึ้งไทย
อันสายน้ำผึ้งไทยเด้อเนี่ย มันจะเป็นสายอะน้องเด้อ
ได้ลูกคนละตัวนะนกอันนี้แล้วจะเลี้ยงลูกประเภท
คักกะเด้ พี่น้อง อันนี้นะสายน้ำผึ้งลาวเพิ่นว่านะ เบิ่งดูหั่นน่ะ มันออกมาเอาดอกมาเป็นพวงละยา มันก็ปันหมาน ปันหมานน้ำตกนะ ยาวนะ คักกะเด้ สายน้ำผึ้งลาวสวยมาก สีหวานมาก ชมพู เหลืองขาวงามแฮง คัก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 
ใช่ครับ
อันนี้นะคำกิ่วตาดำ เบิ่งเนาะพี่น้อง เราจะให้เบิ่งเด้อหั่นน่ะ เบิ่งนี่มันกำลังเริ่มทยอยออกดอก เยอะมากเลยนะ พามาเบิ่งกล้วยไม้ป่าเนาะ เสน่ห์ของมันก็ต้นมันเป็นดอกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่เป็นดอกก็บ่ได้มีเสน่ห์กกไม้ป่ากะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้มีหยัง อันนี้นะหั่นน่ะ ซากุระอีสานนะอันนี้นะ ผักติ้ว เอาไปซุปก็ได้ เอาไปแกงก็ได้ มึงดูหั่นน่ะ สิซูมไปเบิ่งชัดๆ คักแท้ๆ เฮือนคนบางคนนี่ต้องมีคู่อย่างเนาะ หั่นน่ะ เจ้าของสวน เอางอนดอกงอนกระจุกมาให้เบิ่งโลดได้หั่นน่ะ เจ้าของสวน
ก็หนาว
อันนี้เพิ่นว่าคำกิ่วได้ อันนี้นะ ดอกคำกิ่วมึงนะ
คำกิ่วตาละ อันคำกิ่วตา อันคำกิ่วตาเหลืองอันนี้นะ
คำกิ่วตาเหลืองนะ มันสิเหลืองขาวเหลืองเหลืองขาว ออกสีครีมๆ เนาะ อันนี้มีหยังสันน้อยๆ อันนี้นะ
อันใด
อันนี้
สายน้ำผึ้งลาวอันนั้นนะ
โอ้ย มันน้อยๆ ก็เป็นดอกบ่
ฮะ หีเขียว
เขียวจังเลยนะเธอนะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สายน้ำผึ้งลาว
มึงนะพี่น้อง มันกำลังอ้อพี่น้องเอ้ย ดอกไม้กำลังอ้อ ทยอยออกมาหั่นน่ะ เบิ่งแน่น่ะ
ลาวน่ะ
นี่มึงนี่หั่นน่ะ
อันนั้นเบิ่งได้ไหมฮะ
โพดแล้วเพิ่นอยู่เมืองสวรรค์หั่นน่ะ สายน้ำผึ้งลาวเพิ่น
เออ มันขนาด
โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง งาม เดี๋ยวมันสิมีเสน่ห์ของมัน
สายน้ำผึ้งลาวนะ
อันนี้มีหยังอันนี้นะ ลืมล่ะ
สวยนี่
แต่มันงาม สีน้ำตาลนะ
อันเอื้องมุกเพิ่นว่าอันนี้นะ เบิ่งแน่นะ กระดองกระแดงคือพี่สั่งนี่ก็เป็นดอก
นี่บ่ อันนั้นบ่นี่
เอาออกเลยสาม
มงกะเล็นี่ เอาใบเฮ
สาม
เออ สวัสดี
เมื่อตามมาแล้วมาแล้วอยู่นะ
พ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกเลย อันนี้ก็ได้ เออ หากก็เห็นดอกกกอันนี้เนาะ
กระดาษใบเหลืองจันทร์ทั้ง
พี่น้องเบิ่งเด้อ ปาด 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 กำลังอ้อนี่
โนบิเล่
โนบิเล่ โนบิล่า เพิ่น อื้อหือ เหลืองเต็มที่ เบิ่ง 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 กำลังมา กำลังมา กำลังมา
เหลืองจันทร์สีตาลน่ะ กระถางนี่นะพี่ บ่ผิดหวัง
เออ
ตั้งแต่มึงเอามาให้หมู่เบิ่งกันนั้น
แต่อันนี้
มือนี้
อันนี้บ่
นี่ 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 นี่
โอ้ เบิ่งนี่พี่น้อง มันอ้อแท้ได้
ลิ้นจี่ค่ะ
เบิ่งนะคะ มิตรตอแหลเพิ่นจะพามาดูสวนลิ้นจี่ มันกำลังอ้อ
เฮ้ย มาดู
เบิ่งดูเพิ่นหาหน้า กำลังเป็นกระจุกกระจุก
มาดูสิ มาสวนลิ้นจี่
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
สวนลิ้นจี่เพื่อน สวยไหมคะ ดูสิ เอาวันนี้นะ ยายบายถ่ายสวยๆ เร็ว
เอาถ่ายเลย
เออ มาสวนลิ้นจี่
เอาแนะนำไปเลย
กำลังเริ่มจะสุกแล้วค่ะ อีกประมาณอีกสิ้นเดือนพอดีได้กินแล้วค่ะ
เนื้อแตกก็มี
ใครจะรับออเดอร์คะ
เอามือจับดู มัน
ใครจะรับออเดอร์ค่ะ เออ รับออเดอร์นะคะ สิ้นเดือนค่ะ โลละ 100 ค่ะ ใครจะซื้อโอเคนะคะ
<laughs> เจ้าของสวนพี่น้องพวกพี่
เนี่ยค่ะ
นี่คือเจ้าของสวน นี่คนพรีเซนต์
คิว กะเพรานะ ให้ได้แค่นี้เด้อ ข้างนอกเมื่อยจะไปเอาเด้อทางคุณนะ
ตรงไหน
ถ้าคุณจะห้ามไปเด็ด
จะไปฉีดยา
เออ ฉีดเมื่อกี้นี้ ที่เสานี่
เบิ่งนั้นเพิ่นว่า โอ้ ดกแท้ๆ น้องโว้ย
เอ๊ะ กระสูน
น่ะกำลังสิสุก
มะม่วงนี่
มันอันนั้นไม่ใช่ดูหนอน หนอนซอนไชนั่นเห็นบ่เหรอ
ฉีดบ่
เออ
ฉีดบ่ บ่ฉีด
จะไม่ได้สเตะได้เนี่ยเอ้ย
ฉีดเป็นบ่
เออ
เอาอย่างฉีด
เยอะเหรอบ่เนี่ยเหรอ
มัน
ต้องเอายามัน ยามาแล้วมันบ่แม่นแตะยาหนอนเจาะมัน แมงวันทองเจาะมันเหรอบ่เนี่ยเหรอ
ใช่ มันแตะได้ทิว มันแตะหลาย
ไม่ใช่ นี่ ดูสิ หนอนนะนี่
หนอน มีหนอนตู จักที่มีหนอน
ขนาดนี้
เบิ่งแน่ นักวิชาการเกษตรเพิ่นแนะนำกัน เบิ่งเด้อ
แม่โจ้นะคะ
แม่โจ้การเกษตร เบิ่ง
หนอนค่ะ นี่ค่ะ เจ้า
หนอนค่ะ ตั้งแต่ยังน้อย
เออ นี่นะคะ
แต่เขาต้องคุมยาไว้ก่อน
เออ เออ
ไม่ อันลิ้นจี่ของเราปลอดสารพิษ เราจะใช้น้ำต้มสะเดามา
ผู้บ่ได้กินเพิ่มมัน
ยาก